อันนี้ขนมใส่ไส้ นี่จะทำสดๆที่นี่นึ่งสดๆที่นี่
ใช่ อันนี้ปั้นไส้อยู่ห่อไส้
นี่ ห่อไส้อันนี้จะห่อไส้ก็คือไส้ตัวนี้ไส้ตัวนี้ไส้ตัวนี้ นี่ห่อไส้ตัวนี้เป็นไส้มะพร้าวเราผสมมะพร้าวทึนทึกด้วยใช่ไหม
ใส่มะพร้าว มะพร้าว มะพร้าวทึนทึก
มะพร้าวทึนทึก นี่ เราห่อสดๆกันที่นี่ทำกันสดๆที่นี่ครับขนมใส่ไส้นะถ้าเกิดว่าคุณมาตั้งแต่ตี 4เนี่ยใช่ไหมคุณจะไม่เจอเราเพราะเรามาตั้ง6 โมงใช่ไหม พูดใหม่วะ นี่เราเริ่มปั้นไส้กันก่อนเลย นะขนมถ้วยกับขนมใส่ไส้นะก็ขายที่ร้านกินกับนายตูนที่ตลาดน้ำวัดโตนดครับ ตำบลบางกลางอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี search หาใน Google ยังไงก็เจอครับ นี่ห่อกันแล้วห่อกันสดๆตรงนี้ให้คุณได้ดูกันเลยเดี๋ยวให้แม่ค้าห่อให้ดูก่อนนี่ ไหลๆกันไปนี่ แม่ค้าก็บอกว่าไม่ได้ขายมานานห่างหายมานานนะ อันนี้เอาเดี๋ยวให้แม่ค้าห่อตรงนี้ให้ดูเลย เคยขายมากี่ปีแล้วนะขนมถ้วยกับขนมใส่ไส้เนี่ย
คู่กันเลย
คู่กันมาเลย ในระยะห่างเวลานานนานมาตั้งกี่ปีแล้วนะ
นานแล้ว เพราะมันใช้กะทิเดียวกัน สูตรใช้หน้าเดียวกันระหว่างหน้าขนมถ้วยกับ ใส่ไส้
ประมาณนั้น
เพียงแต่มันจะเข้มข้นกว่ากันนิดหน่อย
นี่ เวลาคุณมาเนี่ยเราจะจัดเป็นชุดไว้ที่โต๊ะให้เลยนะ ก็จะมีทั้งขนมใส่ไส้ กับขนมถ้วยคู่กัน นี่ คุณก็มาดูเอาละกันนะ